วันที่สี่เดือนหกปีหกแปด บัดนี้วันที่สี่เดือนหกปีหกแปด เป็นวันที่สามสิบห้าที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดติรัตนปมาณคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasurīradiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe etaṃ ekaṃ vinā taditare samasambhavena lokā loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi สมุปสตังมนสีสุปสาททานังปุญญาธิกนะมัสสมุตตนะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนยังนิพพานัสสฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมรโสธนสิทธิยาสสาธุหิอัตถกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาภิสานังขมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังรัสสารนังคตัมหะ ละติงทิวังละตินทิวังคเนเนสุนะมัสสามานาปูเชมจาปิสัสตังสุปสันนจิตตา ตถานุปตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะสัตตสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะสัสสัสสทาปิสุวาดิโหตุโยเจถาธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโรกุตตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสสจาจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามลาปกาโทสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินิยกันตจันเตชะสาเตชยสิริโหตุสาพันตรายา จะวินาสเมนตุสัทธัมโมทโชโยวิยสัตตสุสัตถุทเสสิโลกัสสะ วิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมัทธรสทาริสทาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนสเมนตุ โมหะปทานังอุปสันนตาหังตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธามเสนะ สุขตานุโคโยโลกัสสะปปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโก จัสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังเสรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลติถิง ตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสาพันธรายาจะวินาสเมนตุบทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโลนะโมอุตตมธรรมสัสสวาคาเตสาวเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิ วิสุทธิทิฏฐิโนนะโมโอมาตารัตนะสะรัตนัตยสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสาวัตถุตยสาปิ นะโมการาภภาเวนะวิคาชันตุปาทโวนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวาเตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมันปินเชยุงสเพวิชิตสังฆามาภิอติตายาสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาเปราวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติภควันตันตัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนันสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติ กาปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทว เทวตายโพเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตันตสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยานุนามยังปิเยนะภควเตนุปสังเคมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถา ปัสสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวะปุริโสสัมมินชิตังวาบาหังปสาริยาปสาริตังวาบาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวายกามันตังอัฏฐังสุเอกมันเตนทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอาภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหะธรรมส อาคาตัมหะอิมังธรรมสามยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิตถาระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกัมมะกังสุสารถิวเนตานิขหิตาวาอินทนยานิราขันติปันติตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอาภาสิเฉตวาขิลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหะจามเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาทันสุตันตสุสุนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตขะเมสันติอปยภูมิง มหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนาภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสิเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวเหสุวันติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง สยถาปิมาหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตมันจัสสุงภควาอิตถาโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิเตเยสิตาคิเรขพรังปหิตาตาสมาหิตาปุตุสิหังวสันลินา โลมหังสาภิสัมพุโนทาตามนัสสาสุทาวิปัสสานามนาวิลาภิญโยมัจจสเตยตวาวเนกเปลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสานัง เตสัมปตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังเอเปเกนะสตามะระขุงสาสังอัตสตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสานวัตสุงอเปเกนันตมะระขุงทิสาสภาบุราหงตันจะสภาคพิญญายะววิขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหินอนุปปโสสัตตสาสายคัน ภูมาคปิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุวิกุณาสมิติงวนัง ชะสาสาหิมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติมานัง อิเจเตโสระสสาสัสสา ยะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติมานัง เวสามิตามันจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติมานัง กุมพิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปริรุปัสติกุมพิโรราชาหิโกโสภาคาสามิติวนังปุริมันจทิสังราชาตระโถปสาสติคณพานังอธิปติมหาราชายสิโสพุตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุวิขุนังสามิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมันทานาธิปติมหาราชายสิโสพุตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุวิขุนังสามิติวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานาธิปติมหาราชาโสพุตาปิตาสาภาโว อินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุวิขุนังสามิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรทัปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสิโสพุตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุวิขุนังสามิติวนัง ปุริมาทิสังทัตถโถทักขินานาวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันจตุโรลิสาทันทรมนาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายโกเกนตุ เวแกนตุวิทุจัวิทุโตสะจันทโนกามเสโตจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทปมัญญุจเทวสุโตจมาตลิ จิตเสโนจัคันธโพนโรราชาชโนสะโพอโควัญจสิโขเทวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจเนจาราชโน คันธภาสาราชพิโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคุณวัสสานาคาเวสาราสัตสกากามราชทราอาคุปยาคาสายาติภิ ยามุนาทัตตถาคุณาคายสัสสิโนเอราวโนมหาโนโคสุภาคสมิติวนัง เยนะคราเชสาสารันติทิพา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  ทิพาทิพาทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนมัชฌาปตา จิตตาราสุปนังอิติเตสานามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสุปานาโตเขมมะกิเขนนมกาสิพุทโธสันหิ วาจาหิปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามกาสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะสมทังสุราสิตาภารตโรวาสเวเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุนานาเวคาสาเวปจิติสุติเจเจปหาราโทนมุจีสาสตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสัญญหิตวะพลิงเสนังนาหุพัทุมุปาคามุงสมโยตานิพันเตภิกขุนังสเมติวนัง อาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาคุมังวรุณา อโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายาสสิโนทัสเสเรทัสตา กายาสเพนะนาตวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสัมเมตุวนังเวนทูจะเทวาสจะ เวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปริคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานาคตานิปริคิตวาอาคูนันทปราหากาวาสุนังวาสโต เสโสสโกปะคาปรินทโททัสเสเตทัสสตากายาสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันตยสสิโนโมทมานาเปกามุวิกุนังสมิติงวนัง อาคูอัฏฐโคหสาพุเทวาชาลมาขิเสขาลิวะ อริธกาจาโรชาจาอุปปั จะอุมาปุพานิวาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตาจาเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวินิสิโน ทัสเสเตทัสสถากายสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกัมมุวิกุนังสมิติวนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสตมาคีตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายสัพเพนะนะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสัสสิโนโมทามานาภิกัมมุวิกุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาคุยคณาสาอุทาตะไคหาปโมขาอาคูเทววิจักขนาสธรรมตาหารักษามิสกายจยเสสโน ธนยังอาคาปชโนโยทิสาปิวัสสิทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทามานาภิกัมมุ ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสินายามากันทกาจายเสสโน อัมพิตกาลามาเสถาชุติมนาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูถาคูปรินิมิตา ทัสเสเตทัสสถากายสัพเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทามานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสัพเพนะนะตะวันนิโน นามันวเยนะคันสุงเยจเนสติสาสหปวุตชาติมะขีรังโอคิตินามานาสาวังทะเขโมคตารังนาคันสันทังวาสิตาสิตัง สุภมาปรมโตจะปุตาทิมโตสันหะสานังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติวนัง สัสสะพามะโรกานังมหาพามะพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมาคโยยสสิโสทัสเสธาอิสราคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจมัสตวาคาหริโตปริวัติโตเจสัสสเพภเกนเตสินเทเทเวสภามะเกมาระเสนาภิกามิ ปสากนาสามันทิยังเอถาคณถาพันธะเลเคนะพันธุมุทโวสมันตปิวาเลทะ มาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามาเสโนกันเหเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวานะเพระวังยะถุยะถาภวสโกเมโคทานันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเสตันสสะพังพิญญาววิขิตวนาจักขุมาตตวมันติยิสถาสาวเกสัสเนนะเต มาระเสนาภิกันตเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปมะกโรสุตวาพุทธศาสาสนัง วิตาลเคปกามุงในสารโลเมมปินเชยงสเพวิชิตสังฆามาภิยติตายาสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะปาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพกจักตปุญญาตาอัตถสัมมาปณีทีจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสจันสสิปัญจวินิยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปาทานังพุทธ พุทธทารสสังโฆอนาคุราจกัมมันตา เอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังโฆ อนวัชชานิกามาเน กามานิเอตามังคารมุตตมังอรติวรติปาปามัชฌปานาจัสสัญญโมอัปปมาโทจะเทเมสุเอตามังคารมุตตมังคารโวจานิวัตโตจะสันตุถีกตัญญุตา กาเลนะธรรมสวนังเอตามังคารมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมานันนันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตามังคารมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตามังคารมุตตมัง บุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง วิรชังเขมังเอตังสรมุตตมัง บุทธัสสโลกธรรมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาติสานิกตวาสัพพมัตตปราชิตาสัพพทาโสถิงกฉันติ ตันเตสังมังคารมุตตมันติบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิทังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังอโนสมังอธิตถาคเตนะ อิตัมปิพุทเทตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุขายังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัสสะขายสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิตัมปิธรรมเมรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันต พันนิ ริพันยมาขุสมาธินาเตนะทัสสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาอัจจตาริเอตังยุคานิ โหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาตันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวังนาถิสามภวังวิรัตตยติเกภวิสมิงเตขีนาปิชาวิรุณิชันทา นิพันติทีรายทะยัมปทีโปอิทัมปิ อิทัมปิ สังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทสวดธรรมบทสวรรค์สวรรค์ อัตตาหาเวชิตังสยโยยาสยัง อิตราปชาตันอัตทันตัสสะโพจัสสะนิจังยสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสาภมุนาชิตังอปชิตังกายราตถารูปัสสะสันตุโนบทสวดเกสปุตตสุตภาสิตามิทังเตนะภควตาปัชชนตาภสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสเวนะมาปรมาปรายมาอิทิการายมา ปิตกะสัมปเทนะมาตะเกเหตุมานะ นายะคะเหนะมาอาการปริวัติเกนะมา ทิฏฐินิชาขติยมาพพรูปตายมาสัมมโนโนครุยถาตุเมเห อัตเนวะชานยาถะอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาสัมวชาอิเมธรรมาวิญญูคราอิตาอิเมธรรมาสัมมัตตสมาธินาอิตายสุขายสังวัตติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะถาตุมเหนวัชชานะ อัตตนาวชเนยาถะอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสัมมัตตสมาธินา หิตายสุขายสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะ วิหารยาถาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวมปมายุงชรูปณีตัสสนะสันติตานังเอตัง เอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกาอิราธาสุขาวหานิอุปนียติชีวมปมายาชรูปณีตัสสนะสันติตานัง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์
เอตังพยังมรเนเปขามาโนโรกามิสัง
เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ปะชะเหตัสสันติเปโขโยทกายเยนะ
แต่ที่ลูกค้าชอบเลยนะฟาน่า
สังยโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโน
แล้วสบายตารถสวย
ปการโรติปุญญังธัมมังหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุข
เป็น ใบรับประกันต้องไม่ปลอมใครอยากติดฟิล์มพิมพ์โปรลับด้านล่างเลยครับ
สุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคฉันติธัมมจารี
โปรลับ ซุปเปอร์ไฮคูบิยอนเซรามิกสำหรับสเปคที่ขายดี
สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขสามโควิสุทธิยา
และโปรลับที่ดีที่สุดมีแล้วครับ มีรหัส สี่สิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสส ติอัฏฐานิพินทติทุเขสามโควิสุทธิยา
แต่ที่ลูกค้าชอบเลยนะฟาน่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
แปดห้าและรอบคัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขับแล้วสบายตารถสวยดูดีเป็นส่วน
ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเข เอสามโควิสุทธิยา
ใบรับประกันต้องไม่ปลอมใครอยากติดฟิล์มพิมพ์โปรลับด้านล่างเลยครับ
บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตติกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสารนังยันติ ปภตานิวานานิจะอารามรุขเจตยานิมานุสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคามะสัพพทุขาปมุจจติโยจัพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจตาริยเรสัจจานิ สม ปัญญายปัสสติทุกขังสุขสมุปปาทังทุกขาสัจจะอติกามังอริยันจะถังขี้กังทุกโขปสมาน คามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวะขเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตามปะ ยะถาติตามปหินันตังอปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะภุรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใดบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัชเวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารมาเตปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธาโมมิหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโยโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอมเหยภินหังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขาปาตาจนินทุขาพยาปาตาจานิพายาโสกปาตาจนิโสกาหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจาไอเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพระรังอนันตานันจะเตชนะระขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรเอตหิงตหิงตาธรรมทาเนนาภวันตุภุชิตาโสถิงการนเทถวิหารมันทะเลเทราจามาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปาติอุปาสกาจาคามา เทสานิคามาจาอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชายเยปิจะตสัมภวาสเสทชาตาอัตโวปปันติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสเปพิทุขาสกรุนตุสังขยัง ทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธราชปุคาราสังโฆโหตุสมโควาจาทายะจาหิตายะจะอมเหระคตุสัทธรรมโมจัปเปปิธรรมจาริโน วุทิงสัมปปุญญามะธรรมเมอริยปเวทิเตบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส บุญญาสิทธานิกันตสายานัญญานิกันตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสตานาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิธาเมจัต เมจัปปยัตทิทาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสตาติถันติโลกัสมิงเตภูมาจติโยนิกาปเจกัจตโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนโมทันตุเตสยังเจจิมังนัปปชานันติเทวเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสตาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปทันจาปปุนตุเตสัสสะสิสตังสุภา ข้อสัตว์ทั้งหลายมีมีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกรรมและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ขอเทพ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์ของการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญจากขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ